เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อน ได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากมีรถใหม่สักคันนะแต่ว่าไม่มีเงินก้อนไปดาวน์รถอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปกู้เงินดี
พักก่อนไม่ต้องไปกู้เงินที่เสียเวลา ปัญหาเนี้ยให้มันจบที่โตโยต้าเชียงใหม่ อ่ะ คุณพี่ขายของ
อ่ะ พบกับโปรดีดาวน์ 0%ไม่ต้องวางเงินก้อน รถเก๋งกระบะโตโยต้าทุกรุ่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง 7 สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลห้างนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันป่าตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร 053-202-009 โตโยต้าเชียงใหม่ ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
เจเคเล่าหูเต้าตันซือโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่วันนี้เสนอตอน4ต้องสงสัยเข้าข่ายมีสารสเตียรอยด์ เมื่อสงสัยว่ายาหรืออาหารเสริมบำรุงสุขภาพที่ใจอยู่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ก็เฮาสามารถตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น4ต้องสงสัยดังต่อไปนี้ 1. เป็นผลิตภัณฑ์ยาอาหารเสริมกาว่าสมุนไพรที่บ่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข 2. มีการโฆษณารักษาอาการปวดเมื่อยปวดเข่าปวดข้อหรือรักษาโรครูมาตอยด์โรคอัมพาตอัมพฤกษ์เป็นต้น 3. กินแล้วหายปวดยังบวยแล้วก็กินนักกินข้าวลำน้ำลงเมื่อใจไปประมาณสักเดือนอาการหน้าบวมตัวบวมมีหอยโจะจำได้ง่าย 4. ทดสอบด้วยชุดกวดสอบสเตียรอยด์เบื้องต้นห้องสั้นๆว่า test kit ของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ผลทดสอบ1ขีดแปรผลเป็นบวกแสดงว่ามีสารสเตียรอยด์ซึ่งสามารถกวดสอบคนเดียวก็ได้หรือนำผลิตภัณฑ์ต้องสงสัยปรึกษาเภสัชกรโฮงยาจะช่วยกวดสอบเพื่อความปลอดภัย 4 ต้องสงสัยบไดีซื้อบไดีใจสเตียรอยด์ใจผิดชีวิตจบ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9เจียงใหม่
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเจ๊านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้เนอรายงานสดแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันจันทร์15มกราคมมกราคมไหมวะ <laughs> พอจะไปปีหน้าและเดือนในยังเดียวพอก่อนยี่เปงอยู่เนาะพฤศจิกายนพ.ศ. 2564เจ้าม่วนงานสันเล่าตั้งแต่ 7:30 นเป็นต้นไปจะอีเนาะกู้วันจันทร์ถึงศุกร์นะเจ้าส่วนเวลาเดียวกันนี้ในวันเสาร์วันอาทิตย์จะเป็นรายการ Fun for Kids วิทยุเพื่อเด็กนะเจ้าขอบคุณผู้สนับสนุนรายการในวันนี้โตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณเจ้าขอบคุณเจียงใหม่นิวส์เจ้าเว็บข่าวอันดับหนึ่งของภาคเหนือ www.chiangmainews.co.th ขอบคุณที่อยู่เป็นกู้เป็นกิมกันแล้วก็เป็นแหล่งข่าวดีๆในวันนี้กันเลยเนอะเจ้าบ่เสี่ยงเพียงตัวอีเตือขอบพระคุณผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้เจ้ากับชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขต9พิกัดพื้นที่เจียงใหม่ละปูนพะเยาเจียงไฮ้และแม่ฮ่องสอนขอบพระคุณนักๆเลยเนอะและที่พลาดบ่ได้เลยนั้นก็คือคุณผู้ฟังทุกท่านเจ้าที่อยู่เป็นคู่เป็นกิมกันมาโดยตลอดกันเลยเนาะ ตั้งเก้าวันจันทร์ม้วนงานสันเหลาเจ้าตักเอิ้นกันวันนี้มาแบบนักหนาป่าป้านสำหรับท่านที่ชมไลฟ์ของจุ้งนะเจ้าทักทายปี้ชาวเอื้องกันตัวเนาะสวัสดีเจ้าปี้จุ้งยินดีจัดนักเลยเจ้าทักทายหมอนอดจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าเย่วันจันทร์เนี่ยการกันเนอะ <laughs> ม้วนงานสันเหลาเจ้าจุ้งใจยังหาวงับงาบอยู่นะเจ้าพี่นอดขอบคุณคุณสุธิพงษ์เจ้าทักทายยามเจ้าครับยินดีจัดนักเลยเจ้าเปิงใจข่าวกำเมืองกดแชร์ให้เจ้าหมูเจ้าฝูงได้ติดตามรับชมรับฟังกันตัวยเนาะส่วนในห้องข่าวชมรมเจ้าวันนี้ มีตึงตักเอิญเช็คสัญญาณให้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ปอไปถึงฝากข่าวสารบริการมากันตัวขอบคุณเจ้า FM 89.25 วิทยุคนฮักดินอำเภอฮอด FM 89.0 ดอยหลวงเจียงดาวเจ้าแล้วก็ปอไปถึง 91.0 มวลชนคนแม่ริมกันตัวเนาะขอบคุณเจ้าสำหรับเรื่องราวดีๆติดนี่เป่งเนาะเจ้าสำหรับวันนี้ ติดนี้ วันศุกร์นี้ก็จะมาองไผ่มาองมันแล้วจ้ะ <laughs> ลอยกระทงกันไปเนาะก็ติดสถานการณ์สภาพอากาศกันก่อนวันนี้จุ้งบอกให้หันดอยสุเทพทีสักเต้าใดเจ้าแล้วก็ตอนเช้าอากาศค่อนข้างเย็นอุณหภูมิลดลงไปมอกใดแล้วข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้ามีการแจ้งเอิญมาว่าเน็ตพัดเต่าเวิร์น อากาศเย็นในตอนมาเจ้านะเจ้ามีฝนสักน้อยเป็นซัมตีตั้งตอนบนของภาคนะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด20ถึง23องศาเซลเซียสเจ้าเฉลี่ยสูงสุด29ถึง33องศา ยอดดอยอากาศหนาวเลยเนอะเจ้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด9ถึง15องศาต่ออันลมตะวันออกความไวลม10ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้าส่วน7วันไปหน้าจะมีอากาศเย็นๆมีเหมยในตอนเมื่อเช้ามีฝนลงสักเล็กสักน้อยนะเจ้าและอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด21ถึง24องศาเซลเซียสเฉลี่ยสูงสุดเจ้า33ถึง34องศาส่วนบริเวณยอดดอยอากาศหนาวจะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด10ถึง16องศาต่ออันลมตะวันออกเฉียงเหนือความไวลม10ถึง20กิโลเมตรต่อชั่วโมงขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนักๆเลยเนอเจ้าและก็โตยกันมาติดๆสำหรับสถานการณ์โควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ตะวันวานนี้14พฤศจิกายนนะเจ้ามีผู้ติดเชื้อเพิ่ม376รายตัวกันเนาะซึ่งมีการรายงานข้อมูลมาจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่สำหรับสถานการณ์โควิด -19 ระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายนนะจ๊ะเฉพาะตะวันวานนี้376รายจะมีผู้ติดเชื้อสะสม 20,000 กว่าคนกันแล้วเนาะคุณผู้ฟังส่วน การฉีดวัคซีนตอนนี้ก็ดำเนินการต่อเนื่องกันไปต้อแต้ว สถานการณ์ประเทศไทยโดยภาพรวมเจ้าคุณผู้ฟังมีผู้ติดเชื้อแต่วันวานนี้ 7,000 กว่าคนเนาะมีผู้ป่วยยืนยันสะสมเกือบๆ2ล้านมีหายป่วยแล้วเฉพาะแต่วันวานนี้ก็ 6,000 กว่ารายด้วยกันเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้ว ยังคงมีแบ่งการ รักษาในสถานที่ต่างๆบอกว่าจะเป็นผู้ป่วยสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงเนาะคุณผู้ฟังแล้วก็เปาะไปถึงผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนกันกำเตือนแล้วก็การบริหารการฉีดวัคซีนต่างๆในช่วงนี้นี่ก็คือข้อมูลตัวเลขข้อมูลสถิติที่เกิดขึ้นส่วนที่จังหวัดละปูนเจ้าต่อวานี้56รายด้วยกันมียอดผู้ป่วยสะสมตอนนี้ 3,000 กว่ารายที่จังหวัดละปูนเนาะศาลาประชาคมศาลากลางจังหวัดนายวรยุทธนวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเจ้าได้มอบหมายให้ปลัดจังหวัดแล้วก็รองนายแพทย์สาธารณสุขได้รายงานถึงสถานการณ์การติดเชื้อโควิด -19 ของจังหวัดละปูนกันไปตัวเลขก็ยังคงอยู่ในสถานการณ์ที่เราจะต้องควบคุมพอกอยกันอยู่นะเจ้าที่จงเอาตัวเลขมาให้ฟังเอาสถิติมาให้ฟังเพื่อที่จะให้คุณผู้ฟังได้ติดหูแล้วก็ติดตามว่า มันยังมีอยู่เนอะสำหรับโควิด -19 บดีลาสากันนักล้ำไปนะเจ้าถ้าเกิดว่าลาสาบ่ใส่หน้ากากอนามัยใส่พ่องบ่ใส่หลายนั่งกินข้าวด้วยกันนะเจ้าอยู่ใกล้ๆแมะๆกันไปในที่คนอุกคนหลายเฮาอาจจะมีสิทธิ์เนาะวันก่อน ไอ้จงจะไปแป่งขวัญก็มาฮับแม่ที่บ้านแม่ไปโหนขวัญให้กำมอไอ้เนาะนั่งควบรถเครื่องอันพ่วงข้างไปได้สักกำเดียว เจ้าหมอกเข้ามาใหม่ไอ้จงหล่นมาหน้ากากแม่ไม่ไหน <laughs> อ๋อแม่ไม่ได้เอาไปตัวกะเอาฟังเตี่ยไปตัวเจ้าแล้วแม่ก็บอกว่าบ่ใส่ก็ได้ล้อไปบ้านนี่บ่ได้ ไอ้จงก็เลยบอกว่าแม่ถ้าเกิดมันกระโดดใส่แม่ยะใดสัก3ตัวเนาะยะใดหลายเนาะนั่นก็คือเหมือน ให้เปิ้นได้หันภาพว่า แต่แล้วนะเจ้าถ้าเกิดว่าเฮาคิดว่าไปนี่บ่ได้ อันนี้มันก็จะเกิดเหตุกันแล้วเนาะเพราะฉะนั้นตลอดเวลาเนอะเจ้าคุณผู้ฟังสำหรับการสวมใส่หน้ากากอนามัยฝากกันเอาไว้ตัวเนอะด้วยความห่วงใยนะเจ้า ต่อเนื่องกันมาที่อู้จากันแบบนักหนาป่าป้านก็เลยจุ้งเป็นคนหนึ่งที่ทำประกันว่าถ้าเกิดว่าเขาติดโควิดแล้วเรียบร้อยเขาจะได้รับการดูแลจากประกันภัยซึ่งทางด้านคปภ.เปิ้นก็ชี้แจงกรณีประกันภัยปะจ่ายจบนะเจ้าในวันนี้เจ้า15พฤศจิกายนเนาะ ทางด้านคปภ.นะเจ้ากรณีมีการชี้แจงในวันประกันภัยเนาะแจ้งทำให้ผู้ทำประกันว่าปะละบอว่าติดโควิดแล้วบอกเกาะจ่ายจบทันทีนะจ๊ะเพื่อเปลี่ยนการคุ้มครองกรมธรรม์แบบว่า ต้องเป็นสมัครใจตึงสองฝ่ายห้ามบังคับกันถ้าเกิดว่าไผ่บ่ยินยอมที่จะเป็นบริษัทจะคุ้มครองแห่งใหม่มีการบริหารจัดการในการพอกอยกันตัวเจ้าบเดี๋ยวนี้ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือตัวย่อว่าคปภ.เนี่ยนะเปิ้นบอกว่ากรณีการส่งข้อความส่งจดหมายนะเจ้าให้ผู้ทำประกันภัยว่าปะจ่ายจบของบริษัทเดอะวันประกันภัยนะให้ยกเลิกหรือปรับเปลี่ยนเงื่อนไขความคุ้มครองนะเจ้าเป็นอย่างอื่นเป็นการเสนอทางเลือกให้แก่ผู้เอาประกันภัยก็คือหมู่เฮาเขาเนี่ยทีนี้ ยังบ่ได้ผิดกฎหมายหรือยังบ่ได้ขัดคำสั่งนายทะเบียนเพราะว่าบ่ได้ถือเป็นการบอกเลิกสัญญาจากบริษัทประกันภัยนะเจ้าแล้วก็นิติกรรมย่อมสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงตามข้อตกลงที่เกิดจากความสมัครใจของกู้สัญญากันด้วยเนาะนั่นหมายความว่า ประเดี๋ยวนี้มันมีเหตุการณ์ต่างๆนักหนาปะป้านนะเจ้าจุงก็ด้วยความกลัวความเดียมอ่ะถ้าเกิดว่าฉันนอนแทบแซวเนี่ยใดนะก็เลยทำประกันไว้ก่อนนะเจ้าตั้งแต่โควิด -19 มาแรกๆนะเจ้าแต่ประเดี๋ยวนี้ ในระลอกใหม่ตั้งแต่เดือนเมษามาพอโทตัวเลขพุ่งขึ้นสูงนักเลยเจ้าก็ได้ยินเรื่องราวข่าวนี้มาสัมพองเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าเปิ้นก็จะยังคงพอกอยเฮาอยู่แต่ว่าทางนี้เนี่ย เปิ้นเฮาว่าอย่างอ่ะการควบคุมครอบคลุมดูแลในการเอาประกันภัยของผู้เอาประกันภัยกับผู้ที่ บริษัทประกันที่จะทำให้เฮาเอาแบบเป็นเงื่อนไขที่สามารถแบบวินวินกันตึงสองฝ่ายนะเจ้าบันักบัหนาไปตั้งใดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะวันนี้ก็จะมีการแถลงการกันเกิดขึ้นเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันเจ้าต่างคนต่างช่วยเหลือกันเนื่องประเดี๋ยวนี้ ต่อเนื่องกันมาสำหรับเรื่องราวที่เป็นถนนหนทาง เจ้าบ้านที่พื้นที่ตำบลสุเทพเจ้าเปิ้นมาเปาะมาหอมตัวกันคัดค้านการทดลองปิดตางแยกเทศบาลตำบลสุเทพว่าจะเป็นอย่างไรกันพอประเดี๋ยวนี้โอ้ รถหนักขึ้นเนาะคุณผู้ฟังจงตาใจเวลาตั้งเมินกว่าจะถึงบ้านใช้เวลาเกือบๆชั่วโมงเลยนะเจ้ากว่าจะไปฮั่นฮั่นนี่ได้ก็คือเหมือนกับว่าประเดี๋ยวนี้การใช้ชีวิตก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปรถราก็นักเหมือนเดิมอย่างเก่าเจ้าแต่วันนี้เนี่ยเจ้าบ้านในพื้นที่หมู่ที่6ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เกือบๆ50คนเลยเจ้ามาอยู่ด้วยกันบริเวณกลางถนน ซึ่งเป็นสะพานข้ามสี่แยกไฟแดงหน้าเทศบาลตำบลสุเทพคัดค้านการดำเนินการจะภายหลังจากที่เจ้าหน้าที่และก่อตั้งเทศบาลตำบลสุเทพเนี่ยมีการเอาป้ายมาประกาศดำเนินการทดลองปิดทางแยกเทศบาลตำบลสุเทพมีการทดลองใจในวันนี้วันแรกเจ้า15พฤศจิกายนแล้วก่อฮื้อใจสะพานยูเทิร์นในลักษณะวงเวียนยกเลิกการใช้ไฟสัญญาณจราจรบริเวณทางแยกแล้วก่อสะพานข้ามคลองชลประทานที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้มีการใช้เส้นทางเนี้ยมาหลายสิบปีแล้วจ้ะแต่หลังจากที่มีการติดป้ายประกาศได้ 2-3 วันจะดำเนินการอย่างบัดดิดบัดเดียวเลยอ้าวชาวบ้านก็งงแล้วเจ้ากำนี้ก็เลยมาเปาะมาหอมตัวกันว่าเอาไอ้บอกเขาก้อยๆเป็นก้อยๆไปบอกเพราะว่าเคยขับอย่างใดก็ขับอย่างอันนะเจ้าคุณผู้ฟังทีนี้พอเจ้าหมอจะเปลี่ยน5 4 3 2ยอกเลยอีกับโอเปิ้นก็จะบ่ได้มีการประกาศบ่ได้มีการ เปิ้นฮ้องว่าอย่างจะทำประชาพิจารณ์ก็ถามไทยเจ้าบ้านที่ใจบริการกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรถ้าเกิดว่าเราทดลองจะอี้แล้วจะเป็นอย่างไรกันพ่องไอ้เนาะก็เลย มีข้อสงสัยแล้วก็มาเปาะมาหอมตัวกันแล้วก็คัดค้านเจ้าการดำเนินการเพราะว่ากลัวอันตรายแล้วก็ปัญหาในการสัญจรของชาวบ้านที่อยู่ตึงสองฝั่งกันตัวคือเจ้าหม้อมาเปลี่ยนมันก็จะสะดุ้งสะเด็นกันน้อยเนาะคุณผู้ฟังอ้าวเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องบริหารจัดการกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรกันพ่องส่วนที่ จงจาจะปิกบ้านเจ้าพิกัดกาดสามแยกไฟแดงตัดหันเจ้าคุณผู้ฟังเปิ้นฮ้องว่าแยกอะไรอย่างอ่ะแยกแม่ขาว ก็มีการขึ้นป้ายในลักษณะจะอีกูเตือนนี้คือถ้าจะเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟก่อน เลี้ยวซ้ายไปเป็นปกติก็จะรอสัญญาณไฟแต่เดี๋ยวนี้คือโอ้มีเขียวผ่านตลอดใครจะไปแงะไปทางขวายูเทิร์นก็เฮิดพอสัญญาณไฟก็เนิ่มมีการบริหารจัดการกันเจ้าก็เลยว่าอ้อถ้าง่ายๆอย่างแขวนน้อยแต่ถ้าเจ้าหมอมาเปลี่ยนปัจจุบันทันทีเลยนี่โอสีถ้าจะสึงสังนึงนางกันสะพองเอาละขอให้ ผู้ที่ปฏิบัติภารกิจหน้าที่นะเจ้าสามารถ เคลียร์ใจกับ คนที่ใจในพื้นที่ส่วนหมู่เฮาเขาเจ้าแม่กอยฟังกอยพอกันให้ดีๆเนาะคุณผู้ฟังว่าจะต้องมีอย่างใดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยเฮาจะจ้าไว้ก่อนเฮาพอเปิ้นก่อน คุณผู้ฟังเคยครับไปตังสี่แยกไฟแดงแล้ว ไฟแดงลุอ่ะเจ้า ปะโทยองยื้อยองยื้อแต่ก็บ่เกิดอุบัติเหตุเนอะบ่เกิดอุบัติเหตุเหมือนแบบว่า ตังปุ้นจะมาก็เดี๋ยวฉันขอไปตังเพหน่อยเนอะก็มีการบริหารจัดการกันค่อนข้างดีเจ้าคนบ้านเฮาอู้จากันง่ายอยู่ละเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็ วินวินตึงสองฝ่าย ฉันมีข้อกำหนดจะอี้เธอจะต้องปฏิบัติจะอี้แล้วกูอันปัญญามันก็จะดีขึ้นกูการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องที่จุ้งบ่ค่อยหุ่มแต่ใดเจ้า <laughs> แต่หลังจากการเปลี่ยนแล้วมันมีไอ้อย่างดีๆตยก้นมาแบบนักหนาปะป้านเลยเนาะ ส่วนเรื่องนี้เจ้า สิถ้าจะเล่นกันมาเมินเนาะคุณผู้ฟังแต่ก็เกิดเหตุหลายอันหลายอย่างก็เลยจะต้องลงไปจัดการเลยเจ้าแก๊งพนันออนไลน์2รายใหญ่ในพื้นที่อำเภอฝางเนาะตอนขวายตะวันวานนี้ต่างเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาค5เจ้าภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทปิยะตะวิชัยเจ้าได้สั่งการให้กู้หน่วยงานอย่างเข้มเลยคุณผู้ฟังสืบสวนรวบตัวผู้กระทำความผิดเนาะลักลอบลอบแลบเล่นการพนันออนไลน์โทรศัพท์ไผ่โทรศัพท์มันไปเล่นพนันออนไลน์กันในหลากหลายรูปแบบทีนี้มีการสืบรู้ไหมว่ามีการลักลอบเล่นนะเจ้าใหญ่เลยในพื้นที่อำเภอฝางตอนนี้ก็ปิดล้อมกวดค้นเป้าหมายรวบตัวผู้กระทำความผิดได้ถึง2พิกัดเลยเจ้า ต่อเนื่องกันต่อไปการพนันก็บ่ได้ยังให้ไผร่ำรวยขึ้นมาเนาะคุณผู้ฟัง ไฟไหม้ไฟลามยังว่าจะหันที่ดินเป็นผืนอยู่เนาะแต่ว่าการพนันนี่แบบเสี่ยงลาเสี่ยงนึงโอ้จากรูปข่าวที่มีกันเข้ามาจะโทรศัพท์สมาร์ทโฟนย้ายทะลึบกล่องโคโลโคโคนจะไผ่แตงพนันกันเข้ามาแม่เป็นเจ้าเป็นนายหัวใจจะวายกันของแต่เฮ้อดีเนอะคุณผู้ฟังเจ้าจงนี่ บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้คิงด้วยซ้ำว่าเปิ้นไออย่างจะใดกันเนี่ยเนาะดังนั้นแล้วพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาก็เลยอยากจะให้ได้ อู้กันกับพ่อแม่พี่น้องญาติดีโกโหติกาเจ้านะเจ้าเข้าใจว่าเอาซะแบบ เฮาซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเนาะคุณผู้ฟังลุ้นกันไปเป็นงวดงวดเจ้างวดละใบพอละถูกก็ตึงถูกเนาะแล้วก็เงียบเวกเงียบการกันดีกว่าเจ้าปลอดภัยสบายใจหายห่วงเนาะ 7:46 น.แน่นอนละเจ้ามีคลายล็อกกันต่างๆนักหนาป่าป้านการดำเนินชีวิตก็ สำพองแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังมีที่แบบบ่มีบ่สนใจก็เป็นมี บุกยับร้านอาหารบนดาดฟ้าชั้น8โรงแรมดังกลางเวียงเจียงใหม่ฝ่าฝืนคำสั่งลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็จัดงานปาร์ตี้ เปิ้นบอกว่าจะไปฟังเตื้อจะไปฟังเตื้อแต่นี่ก็ถือว่า ฝ่าฝืนคำสั่งเนาะจากการกวดสอบเจ้าคุณผู้ฟังร้านอาหารนี้เนาะอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่มีการแชร์ภาพลงในสื่อโซเชียลต่างๆจัดปาร์ตี้ตั้งกินกันม่วนงานสันเล้ากันไปอ่ะและจากการเข้ากวดสอบการเก็บหลักฐานปรากฏว่ายังคงมีการเปิดบริการให้จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มตามปกติเหมือนมันมีอะไรอย่างเกิดขึ้นนะจ๊ะแต่ว่า มีใบอนุญาตจำหน่ายสุราประเภท2ของสำนักงานสรรพสามิตเนาะมีใบอนุญาตการจัดตั้งสถานที่มีกู้อันปัญญางครบถ้วนแต่ว่าในกรณีนี้เปิ้นปฏิบัติภารกิจหน้าที่ก็คือ เปิ้นขายไปโดยที่ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าคุณผู้ฟังบอกว่าบ่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เตื้อก็ยังขายกันอยู่เนาะในการนี้ก็ต้องตามเนี่ยจะ ส่งเจ้าที่ตำรวจสภ.ภูพิงคราชนิเวศดำเนินคดีกันต่อเนื่องต่อไปก็ถือว่าฝ่าฝืนคำสั่งในช่วงนี้เนาะ ทีนี้ เปิดประเทศกันมาก็ หลายวันแล้วเนาะตั้งแต่1พฤศจิกายนวันนี้วันที่15ก็ถือว่า14วันที่ผ่านไปโฆษกรัฐบาลบอกว่านายกรัฐมนตรีเปิงใจกับการเปิดประเทศเนาะมีผลตอบรับดีตามคาดนักท่องเที่ยวก็เดินทางเข้าไทยจากตัวเลขนะเจ้า14วัน 40,000 กว่ารายถือว่าโอ นักเลยเจ้าก็เป็นการขับเคลื่อนสภาพเศรษฐกิจสภาวะเศรษฐกิจที่จะค่อยๆดีขึ้นนายธนกรวังบุญโภชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งว่า นายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิงใจเจ้ากับการเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอด2 ปีที่ผ่านมาได้รับการตอบรับว่าที่เดินทางเข้าไทยมานะเจ้าในรูปแบบ Test and Go ในรูปแบบ Sandbox ในรูปแบบกักตั๋วแล้วก็กักตั๋ว7วันกักตั๋ว10วันสะสมตึงหมด 40,000 รายขณะที่สายการบินก็แสดงความจำนงในการเปิดเส้นทางจากภูมิภาคยุโรปและก็ตะวันออกกลางเข้ามาแหมเพิ่มเติมนะจ๊ะตามความต้องการเนาะตอนนี้ก็มีตารางการบินต่างๆอย่างชัดเจนนักขึ้นแล้วก็มีปริมาณตัวเลขของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอยู่เพื่อเจ้าก็ส่งผลทำให้สภาพเศรษฐกิจตามสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆดีขึ้นเจ้าคุณผู้ฟัง อันนี้ก็เป็นผลการตอบรับเนาะแต่ทั้งนี้เจ้าในกุฏิกุตางเกาะจะต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเข้มงวดเราจะสามารถอยู่กับโควิด -19 ได้อย่างไรโดยที่เรายังคงปลอดภัยเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกว่าจะเป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวหรือว่าในส่วนของผู้ประกอบการต่างคนก็ต้องต่างช่วยกันเนาะคุณผู้ฟังเจ้า 7:49 น.มา ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแนะนำการเฮียนฮูป้องกันเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงอันตรายในการแอวหน้าหนาวเจ้าจะมาแล้วเด้อประเดี๋ยวนี้ <laughs> เย็นมาจอยวอยแล้วเจ้ามีพ่อแม่พี่น้องไปแอวตามยอดดอยยอดเขายอดภูนักเลยเจ้าสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ชื่นชมความงดงามตามธรรมชาติแต่ว่าสำพองสำเตื้อก่อหูเต้าบ่ถึงการเนาะคุณผู้ฟังอาจจะก่อให้เกิดอันตรายทีนี้เพื่อความปลอดภัยเปิ้นก็เลยบอกว่าในการกางเต็นท์ ต้องบ่อยู่แม้ต้นไม้ที่ยืนต้นตายหรือกิ่งไม้แห้งๆนอนๆไปปุ๊บตื่นขึ้นมาหัวโนนี่ก็ตัวไฟตัวมันนะเจ้าคุณผู้ฟังเพราะว่ามันอาจจะหักลงมากันได้ทีนี้ ไม่บ่อยู่ที่แมะหิมน้ำนะจ๊ะบ่อยู่บริเวณที่มันเป็นม่งๆเป็นก้นกระทะหม้อขาง <laughs> ถ้ามันเป็นม่งเป็นลิงไอ้เปิ้ลบอกให้ดีอยู่เพราะว่าเสี่ยงได้รับอันตรายนะจ๊ะแล้วก็ทำความสะอาดพื้นที่ให้ดีป้องกันแมงสะปะแมงอะจ๊ะเฮาไปขออยู่ของตีเปิ้ลเนี่ยเนาะคุณผู้ฟังแมงมันก็จะงงว่าไอ้ยังมากางเต็นท์มันนอนทับฉันจะอีกมันก็บุญออกขี้ดินมาตัวไผ่กับตัวมันเนอร์แล้วก็ยึดเต็นท์พื้นที่ให้มั่นคงป้องกันลมพัดนะเจ้าอาจจะก่อเกิดอันตรายบดี ตามโกมตามเตียนสูบบุหรี่ดังไฟภายในเต็นท์นะเจ้าป้องกันเกิดเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ขาดอากาศหายใจกันได้เนาะแล้วก็การดังไฟเจ้าบ่หยุดแมะเต็นท์ล้ำไป แล้วก็บดีดังไฟที่ปะโคปะหญ้าถ้าเกิดมันลามไปแล้วก็ยุ่งเจ้าการใช้รถใช้ถนนอันนี้หูอยู่แล้วเนาะในการขับรถขับราระมัดระวังถ้าเกิดบัดชินเส้นต่างนะเจ้าฮื้อคนในพื้นที่ได้ขับฮื้อจอดรถไว้ตังลุ่มจ้างรถในพื้นที่ปาขึ้นไปแอวบนดอยโอ้ปลอดภัยนักหนาป่าปานขอบคุณเรื่องราวดีๆจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนักๆกันเลยนะเจ้าอ่ะว่ากันไปแล้วจะงี่เปงแหล่บ่งี่เปงแหล่ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วเจ้าแต่จงเอามาอู้เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นแหม ใกล้วันลอยกระทงเต็มตีแล้วเจ้า บัดทบปิงปองก็ได้ฟังเจ้าต้มบัดเล่นบัดเดี๋ยวนี้คือมือบัดล่าน้อยนี่บัดเหลือแล้วเรียบร้อยนั่นนะ ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนะเจ้าพื้นที่ตำบลครึ่งอำเภอเจียงของจังหวัดเจียงไฮ้เป็นแม่อุ้ยของผู้ได้รับบาดเจ็บเปิ้นบอกว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาบัลล่าอายุ12ปีคนนี้นะเจ้าเอาระเบิดปิงปองซื้อจากร้านกาใกล้บ้านเก็บไว้เมินละใกล้ลอยกระทงลองเอามาจิเล่นพอเหรอไปมิเอาน้องบ่าววัย8ขวบไปคนเจ้าหมูไปคนไปเล่นบริเวณสะพานข้ามน้ำอิงเจ้า แหมสักบึดสักเมื่อเอามากำไว้จิแล้วก็กำในที่สุดนี้ก็คือนิ้วมือภาคซ้าย บาเรือแล้วเจ้าคุณผู้ฟังใจบดีจากรูปข่าวคือเปิ้นเซ็นเซอร์มาฮื้อหน่อยก่อนเจ้าถ้ามาอย่างอันและยุงบอกกล้วยเตด ใกล้จะฮอดจะตึงแล้วก็ละเด็กละอ่อนกับการเล่นบทบนี่ก็เป็นของกู้กันอยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็บอกกล่าวบอกสอนกันให้ดีๆนะเจ้า ทักทายคุณภูมินกันตัวบ่ได้ปากันเมินเนอเจ้าแจ้งเอิญกันมาว่า เดี๋ยวกันเนอะละลายของเสือเกิดจากเนื้อนั้นบัดใจแค่ขนแต่ความดีของคนเกิดจากความจริงใจบัดใจกับเปลือกนอกสุดยอดคมมากนักๆเลยนะเจ้าสวัสดีท่านผู้ดำเนินรายการไอดอนน้ำแข็งแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านขอบคุณจัดนักเจ้าคุณภูมินเนาะนอกเหนือจากนี้แล้วเจ้าทักทายน้องบิลลี่จากโชคดีเฮาส์ Wedding Planner กันตัวส่งท้ายปลายปีจะอีไผ่จะจัดการแต่งการแต่งงานโชคดีเฮาส์ Wedding Planner ถ้าก่อยคุณผู้ฟังกันอยู่นะเจ้ายินดีที่มาส่งกำลังใจ ทักทายไอ้สมบัติเนอร์เจ้า สวัสดีครับน้องจุ้งจานและเจ้าโมทักทายคุณสมบูรณ์ลี้หนาวแล้วเนอเจ้าตังเพสมองเย็นๆตังปูนนี่ต้องหนาวแล้วแน่ๆเจ้าทักทายแม่แก้วแม่ฟังยูเนอร์บนที่นอนว่าเป็นที่ข่อยเจ้า <laughs> เอาละเจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในช่วงเวลานี้ เว็บไซต์อันดับหนึ่งเว็บไซต์ข่าวชื่อดังของภาคเหนือเจ้าเจียงมะเหนียวสัปข่าวตีจุงซัดมาหลับๆถ้าฟังบะตันเข้าไปพอที่เว็บไซต์กันได้เลยนะเจ้าสุดยอดเรื่องราวข่าวสารหูตันหูเลิกนะเจ้ามีข่าวสดใหม่ตึงวันกันเลย www.chiangmainews.co.th ขอบคุณเจ้าขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่ตัวโตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณช่วงนี้จะท่องเที่ยวกันละเนาะเอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องจะเอาไปกวดเช็คซ่อมสร้างช่วงนี้มีลดราคานะเจ้าก้ามือก้าแหงกว่า 15% กันเลยแล้วก็ปอไปถึงนะเจ้าอุปกรณ์ต่างๆกันตัวฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้าบ่เสียงเพียงเต้าอีเตอร์เจ้าขอบคุณผู้อำนวยการสถานีที่แจ้งเอิ้นข่าวสารกันเข้ามานักหนาปะปานขอบคุณเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้เจ้าแต่สิ่งที่จงอยากจะเอิ้นคือเป็นเรื่องที่สำคัญกันเลยสำหรับวันนี้15พฤศจิกายนเนาะไผที่ ไปแอวตังในเวียงเจียงใหม่ที่ห้างเมย่าเจ้ามีกิจกรรมดีๆสำหรับงานนี้เจ้าคุณผู้ฟังมีชื่องานว่าของดีที่เมืองเหนือ งานของดีที่เมืองเหนือเจ้า จัดที่ศูนย์การค้าเมย่าไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์จันจีนะเจ้า 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มตึงวันเลย 11 โมงจนถึง 2 ทุ่มตึงวันนะเจ้า ซึ่ง ทางด้าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ภราดรสุรีพงษ์รองผู้อำนวยการศูนย์ นวัตกรรมและการจัดการเทคโนโลยีดิจิทัลวิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิ้นเป็นหัวหน้าโครงการการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ digital economy ภาคเหนือเจ้าทีนี้ถ้าไปงานนี้เราจะมีอะไรอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือผู้ประกอบการวิสาหกิจนะเจ้าขนาดกลางขนาดย่อมหรือสตาร์ทอัพแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถไปแอลได้เลยนะเจ้าละเด็กละอ่อนนักเรียนนักศึกษาเนาะสามารถไปได้อันนี้จะเป็นการประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะเจ้าในการที่จะเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใจตัวบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าเกิดว่าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าบ้านนะเจ้าแต่ถ้าเกิดว่าเราบ่ได้แบบไลฟ์สดเราบ่ได้บอกตังสื่อโซเชียลตัง Facebook Instagram บ่ได้โพสต์ออกตังไลน์หรือทำคลิปหรืออะไรอย่างก็จ้างเตอะเฮาก็เหมือนแบบบ่มีไผรู้จักเลยเจ้าเพราะฉะนั้นดิจิตอลโลกดิจิตอลเข้ามา เข้าใกล้เฮานักขึ้นแต่ว่าเป็นการเข้าใกล้ที่เฮาสามารถอยู่ร่วมกับเปิ้นได้อย่างเหมือนเป็นเรื่องปกติในชีวิตนะเจ้าเพราะฉะนั้นไปกันได้เลยเนอะที่เมย่านะเจ้าตั้งแต่วันนี้จนถึง21พฤศจิกายนกันเลยวันนี้จนถึง21พฤศจิกายนกันเลยมีบูธนะเจ้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆจากทั่วภาคเหนือ100บูธเจ้าและก็มี นิทรรศการนวัตกรรมดิจิทัลความร่วมมือของผู้ประกอบการของนักศึกษาแล้วก็ผู้ให้คำปรึกษาในเรื่องดิจิทัลกว่า หลากหลายช่องทางเจ้าและก็งานนี้จัดขึ้นในรูปแบบไฮบริดไปพอที่เมย่าก็ได้กาว่าจะเข้าไปพอที่เว็บไซต์ก็ได้เลยนะเจ้า www.nde.virtual.asia เจ้าอันนี้ก็คือการจัดงานของเปิ้ลเนี่ยจะอยู่ในมาตรการการป้องกันโควิด -19 แบบเข้มงวดเข้มข้นกันเลยนะเจ้าเน้นย้ำนะเจ้างานนี้จะมีไปจนถึงวันที่21กันเลยเนอะขอบคุณเรื่องราวข่าวดีๆจากนะเจ้า วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เจ้า งานของดีติเมืองเหนือสุดยอดเจ้าจงก็เป็นดีใครไปแมปซองแม่ก่อย <laughs> ข่าวสารบริการจากผู้อำนวยการสถานีเจ้าวันนี้มี2ข่าวด้วยกันจากเจียงดาวเนอะข่าวแรกเจ้า เป็นข่าวงานบุญขอบคุณเจ้าสุขใจห่างไกลโควิดเนาะพลเอกชัยพฤกษ์อัยภาเจ้าขอเชิญพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดปางเฟืองตำบลปิงกงอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวันผัดนี้18พฤศจิกายน 9 โมงเมื่องายเป็นต้นไปเนอะ ส่วนแม่หลวงสิริวัลย์ศรีเงินแม่หลวงบ้านหัวทุ่งพร้อมคณะศรัทธาบ้านหัวทุ่งหมู่ที่14ตำบลเจียงดาวอำเภอเจียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ขอเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินสามัคคีวันยี่เป็งเจ้าศุกร์นี้แล้วเนาะที่วัดจรูนพัฒนารามบ้านหัวทุ่งในวันศุกร์ที่19พฤศจิกายนนะเจ้าทอดถวายตอนบ่าย 3ทอดถวายตอนบ่าย 3เนาะนำจตุปัจจัยร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถที่กำลังก่อสร้างแต่ว่าบ่แล้วเสร็จเตื้อสามารถร่วมบุญตามแต่ศรัทธานะเจ้าถามไทยได้ที่แม่หลวงสิริวัลกันได้เลย093-130-8526นะเจ้าติดตามบตันจงอู้เวยล้ำไปสามารถทำไทยได้ที่ FM 89.0 ดอยหลวงเจียงดาวกันได้เลยเนอะส่วนแหมนึงเรื่องราวสำหรับวันนี้ศูนย์บริการ Mobile Unit เจ้าการฉีดวัคซีนเนาะวันนี้วันจันทร์ที่15ณพิกัดเทศบาลตำบลเจียงดาวไปฉีดวัคซีนกันเนอะเจ้า โอ้เวลาเสี่ยงแหมหลายข่าวอยู่เจ้าคุณผู้ฟังแต่บตันแต่ว่าคุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารได้กันแบบตึงมื้อตึงวันกันเลยเจ้าที่นี่รายการเล่าข่าวเจ้านี้เนาะส่วนวันนี้เจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้อำนวยการสถานีขอบคุณคุณผู้ฟังขอบคุณที่ตักเอิ้นกันเข้ามางงเด้งงเด้ขอบคุณเจ้าจากไรถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สีท่าจะหนาวสั่นก๊อบๆและทักทายหมอน็อตนะเจ้าจวนกันไผฉีดวัคซีนไผยังไม่ได้ไปเตื้อขจายไปเจ้า18ปีขึ้นไปฉีดวัคซีนกันเนอร์สุดควายใหม่ล่าสุดสุดยอดกันเลยเจ้าปิเจี๊ยบนัทฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจาปวิชยาร่ำลาแล้วสวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสารโซเชียลวิทยุทีวีรับรู้ต้องมี